ล็อกโปรไฟล์ IG ใครเข้ามาส่องก็ไม่เห็นสิ่งที่เราโพสต์ลง หรือแม้กระทั่งสตอรี่รวมถึงผู้ติดตาม ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมทุกๆท่านมาล็อกโปรไฟล์ IG ของเรากัน ซึ่งพูดง่ายๆก็คือการที่เราจะปิดโปรไฟล์ของเราเป็นบัญชีส่วนตัวนั่นเอง ซึ่งวิธีการทำนะคะก็ง่ายๆ ถ้าเราพร้อมแล้วมาเริ่มกันที่ขั้นตอนแรกกันได้เลย อันดับแรกให้เราเข้าไปที่ IG หรือ อินสตาแกรม ของเรา จากนั้นให้เราไปที่ด้านล่างขวามือ เป็นรูปโปรไฟล์ของเรานั่นเองนะคะ กดแตะเข้าไป จากนั้นให้เราทำแบบนี้นะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงแบบนี้เพื่อให้ขีด3ขีด มุมบนขวามือแสดง จากนั้นให้เรากดแตะไปที่ขีด3ขีดมุมบนขวามือ และให้เราทำการค่อยๆเลื่อนขึ้นไปที่ใครบ้างที่สามารถดูเนื้อหาของคุณได้ และก็มาเลือกหัวข้อความเป็นส่วนตัวของบัญชี จากนั้นกดแตะเป็นบัญชีส่วนตัว และเขาก็จะขึ้นรายละเอียดว่าถ้าหากเราเนี่ยตั้งเป็นบัญชีส่วนตัวนะ มันจะบอกว่าเฉพาะผู้ติดตามของคุณเท่านั้นที่จะสามารถดูรูปภาพ รูปวิดีโอ สิ่งที่เราแชร์ สตอรี่ รวมกระทั่งรายชื่อที่เรากดติดตามนะคะ ซึ่งการดำเนินเขาก็จะบอกรายละเอียดต่างๆนานาให้กับเรา จากนั้นให้เรากดเปลี่ยนเป็นส่วนตัวได้เลย จากนั้นกดย้อนกลับย้อนกลับ แล้วก็รีเฟรชไปหนึ่งที นี่ทุกคนก็จะเห็นนะคะว่ามันจะมีรูปกุญแจอยู่ตรงนี้นั่นหมายความว่าบัญชีของเราเป็นแบบส่วนตัวเรียบร้อย นี่พอคนอื่นเข้ามาส่องก็จะเห็นเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน บัญชีนี้เป็นบัญชีส่วนบุคคล ไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นนะคะ กดแตะไปก็ไม่ได้ เห็นไหม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ